ผ้าเซลลูโลสผืนใหญ่แบบนี้นะครับ เอามาตัดแบ่งเป็นผืนเล็กๆนะครับ เวลาใช้เช็ดทำความสะอาดนะครับ จะง่ายต่อการซักล้าง เป็นขนาดผืนแบบนี้ ผมตัดมาจากผืนใหญ่ ยกตัวอย่างนะครับ การซักล้างก็ต้องเจอกับคราบสกปรกแบบนี้ครับ ถ้าคุณแม่บ้านใช้ก็เจอคราบสกปรกแบบซีอิ๊วน้ำจิ้มน้ำปลา น้ำซอส ชากาแฟนะครับ เนี่ยฮะ ให้เราเช็ดไปเลยครับ ผ้าผืนนี้ตอนเช็ดก็เหมือนผ้าธรรมดาครับ ติดอยู่ในนี้ครับ แต่ผ้าธรรมดาทั่วไปครับ ผมเชื่อเลยนะฮะว่าล้างออกไม่ง่ายครับ ใช้มือขยี้ใช่ไหมฮะ ใช้แปรงลงซัก อาจจะใช้ผงซักฟอกใส่ แต่ถ้าเป็นผ้าผืนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการล้างทำความสะอาดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครหลายๆคนก็คาดไม่ถึงครับ น้ำอย่างเดียวนะฮะ เนี่ยฮะ ก๊อกน้ำที่บ้านใครไหลแรงๆนะครับ เอาไปรองใต้ก๊อกน้ำนะครับ แล้วเปิดน้ำใส่อย่างนี้นะฮะ สังเกตดูนะครับ น้ำจะเป็นตัวละลายคราบสกปรกออกให้เองครับ โดยที่ผมไม่ได้ใช้มือขยี้เลยนะครับ แล้วตอนนี้คราบหายไปอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับ เวลาทำความสะอาดก็แค่บิดผ้าแล้วก็นำไปตากธรรมดา แค่นี้ผ้าก็จะกลับมาสะอาดเหมือนใหม่นะครับ ง่ายๆเลยครับ